สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนหน้านี้นะครับจ้องชาวไร่เราเนี่ยได้เคยรีวิวอุปกรณ์พ่นหมอกระบบโซล่าเซลล์นะครับที่มีจุดประสงค์เพื่อลดความร้อนในพื้นที่มาก่อนแล้วนะแต่วันนี้ผมจะมาสอนให้คุณผู้ชมได้สร้างมันด้วยตัวเองขั้นตอนการทำจะเป็นอย่างไรไปรับชมด้วยกันครับก่อนอื่นนะครับมาแนะนำอุปกรณ์ตัวแรกที่เราต้องใช้กันเลยนะครับนั่นก็คือเจ้ากล่องกันน้ำตัวนี้นะครับสาเหตุที่เราต้องใช้กล่องตัวนี้เนี่ยก็เพราะว่าเวลาเราตั้งไว้ที่กลางแจ้งนะพวกนี้มันก็จะมีความสามารถในการกันน้ำกันฝุ่นได้พอสมควรนะครับก็เหมาะมากกับการที่เราจะไปใช้กับอุปกรณ์โซล่าเซลล์นะเพราะว่าส่วนใหญ่ของแบบนี้เรามักจะตั้งกันกลางแจ้งอยู่แล้วเนาะภายในกล่องนะครับก็จะมีหลังคาของเขานะครับที่จะมีมาให้ด้วยนะเป็นอย่างนี้ก่อนอื่นนะครับเราถอดฝามันออกไปก่อนนะ เพราะว่า มันจะเกะกะในการทำงานนะครับต่อมานะครับคุณผู้ชมต้องมาเริ่มที่เจ้าแผ่นหลังคาแผ่นนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมจะต้องเอามาตัดให้มันเป็นชิ้นส่วนหน้าตาแบบนี้นะครับตำแหน่งของมันนะครับก็คือตำแหน่งนี้ นี่ คุณผู้ชมต้องตัด ตรงนี้ออกนะครับ ตามขอบนี้เลยนี่อย่างนี้นะฮะไปถึงตรงนี้แล้วก็ปาดตรงนี้ออกมานี่แล้วมันจะได้ชิ้นส่วนตรงนี้ออกมา แล้วจึงมาเจาะรูนะครับรูที่เจาะเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็เพื่อที่เราจะได้เอามาติด อุปกรณ์ timer ตัวนี้ลงไป นะครับ นี่ มันจะพอดีเลยเวลาคุณผู้ชมเจาะคุณผู้ชมก็ลองเอาเจ้า timer ตัวนี้มาลองทาบๆดูนะครับ แล้วก็ลองวาดเส้นดูว่า ขนาดมันจะประมาณไหนนะครับก็จะสังเกตได้ว่านะผมมีการบาก เจ้า ไอ้หลังคาตรงนี้เป็นช่องตรงนี้ด้วยเพื่อที่จะให้มันรับกับ จุดล็อกของ อุปกรณ์ timer ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมก็ลองทาบๆดูว่ามันพอดีไหมอะไรเงี้ยค่อยๆตัดค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆนะต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวตู้นะครับซึ่งตัวตู้นี้ ก็คุณผู้ชมก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ผมเจาะรูไว้แล้วนะครับหลายๆรูที่อยู่ตรงนี้นะครับอาจจะมีรูด้านข้างตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีรูด้านข้างตรงนี้ตรงนี้อีกรูหนึ่งนะรวมถึงผมจะมีรูที่ผมเจาะไว้สำหรับยึดเสานะตรงนี้ด้วยไอ้รูยึดเสาเนี่ยถ้าคุณไม่คิดว่าจะใช้เพื่อไปติดตั้งกับเสา แบบแบบเสาอย่างเงี้ย คุณผู้ชมจะไม่เจาะรูยึดเสาก็ได้นะครับแบบนึกอยากจะไปวางเฉยๆอันนี้ก็แล้วแต่นะเพียงแต่ว่าที่ผมทำเนี่ยผมคิดว่าแบบนี้มันสะดวกกว่านะผมก็เลยเจาะไว้แต่เรื่องรูจะเจาะอย่างไรนี่เดี๋ยวพอเราวางอุปกรณ์ตามตำแหน่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเจาะได้เองนะครับเพราะฉะนั้นยังไม่เจาะก็ได้นะครับแต่ที่ผมเจาะไว้เนี่ยเพื่อที่มันจะง่ายในการอธิบายนั่นแหละอุปกรณ์ชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นปั๊มตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นปั๊มขนาด สิบสอง โวลต์ สาม แอมป์นะครับก็เป็นปั๊มที่มีขนาดเล็กนะครับเหมาะกับการที่เราจะมาใช้งานในลักษณะนี้เนื่องจากว่าเราไม่อยากให้แผ่นมันใหญ่เกินไปนะครับของที่เราใช้เนี่ยก็ต้องกินกระแสต่ำๆนะอย่างตัวนี้ก็กินแค่สามแอมป์บริโภคไฟก็เป็น สามสิบหก วัตต์นะครับซึ่งเจ้าแผงโซล่าเซลล์ที่เราจะมาใช้เนี่ยก็จะมีความสามารถผลิตไฟได้สัมพันธ์กันนะครับนั่นก็คือเราจะใช้แผงแบบ สิบสอง โวลต์ ห้าสิบ วัตต์นะครับซึ่งจำนวนวัตต์ที่ผลิตได้เนี่ยมันก็จะมากกว่าที่เจ้ามอเตอร์ตัวนี้จะใช้เพราะงั้นเนี่ยมันสามารถที่จะผลิตไฟเพียงพอได้นะครับเมื่อคุณผู้ชมได้ปั๊มมาแล้วนะครับสิ่งที่คุณผู้ชมต้องทำก็คือคุณผู้ชมจะต้องต่อ เข้ากับแจ็คนะครับ อันนี้เป็นแจ็ค ดี ซี ตัวเมียนะครับ มันก็เป็นแจ็คที่เข้าหัวง่ายๆนะครับ เอาคุณผู้ชมก็แค่เอาสายไฟสีแดงเนี่ยต่อเข้าช่องบวกนะครับ เอาสายไฟสีดำต่อเข้าช่องลบ ต่อไว้อย่างนี้ก่อนนะ และยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็ใช้ข้อต่อแบบนี้นะครับ มันจะเป็นข้อต่อแบบเกลียวในนะครับ ที่มีช่องต่อกับสายพ่นหมอกแบบสองหุ่นนะครับ คุณผู้ชมเอามาไขไว้นี่ก่อน ไขเข้ากับช่องนี้เลย ทางน้ำออกนะครับ ส่วนทางน้ำเข้านะครับ คุณผู้ชมมาต่อเข้ากับ ข้อต่อเหมือนกันนะครับ ข้อต่อสองหุ่นเหมือนเดิมนี่แหละ แต่ว่าด้านนี้จะเป็นข้อต่อแบบงอนะครับ นี่ ซึ่งจะรับน้ำมาจากท่อด้านล่างนะ เราใส่เข้าไปเลย เวลาไขก็ ให้รู้สึกว่ามันหันลงมาด้านล่างอย่างเงี้ย ประมาณนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็เอาสาย พี อี นะครับ มาตัดนี่ครับ ยาวประมาณสักสามนิ้ว นะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ เสียบไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ยึดอะไรเลยนะครับ เสร็จแล้วคุณผู้ชมจึงใช้ตัวนี้นะครับ มันเป็น solenoid valve นะครับ เป็น solenoid valve แบบ สิบสอง โวลต์นะครับ เราจะใช้ในการควบคุมการเปิดปิดน้ำได้นะครับ คุณผู้ชมเอามาเสียบเข้ากับตรงนี้อีกทีหนึ่งนี่สาย อ่า เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ ถ้ามีกิ๊บล็อกก็ล็อกไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็เอามันมาจัดตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณอย่างนี้ พอมาเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมจะเริ่มเห็นแล้วว่าคุณผู้ชมจะต้องเจาะรูอะไรอย่างไรนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยผมเจาะไว้แล้วก็คือ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีรูด้านข้างตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นรูที่ทางน้ำออกจะออกมานะครับ ผมก็สอดเข้าไป นี่อย่างนี้ ในกรณีที่ตอนแรกที่คุณผู้ชมทำเนี่ยมันจะดันออกมาตรงนี้ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันจะติดนะครับ แต่คุณผู้ชมพอวางแล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเออ ไอ้ปลายเนี่ยมันจิ้มมาตรงนี้เนาะเพราะงั้นคุณผู้ชมก็รู้แล้วว่ารูแรกที่คุณผู้ชมต้องเจาะก็คือรูน้ำออกตรงนี้นะครับ กะกะเอาแล้วก็เจาะรูให้มันใหญ่กว่าหัวที่ออกเนี่ยสักเล็กน้อยนะครับมันก็จะใช้งานได้ นะเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็จัดตำแหน่งของฐานยึดปั๊มนะครับนี่คุณผู้ชมพอจัดตำแหน่งปุ๊บ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันก็จะมีรูสี่รูตรงนี้ คุณผู้ชมก็เอาปากกา marker จิ้มจิ้มไว้ก่อน แล้วก็เจาะรูตรงนี้นะเสร็จแล้วตรงนี้คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าที่ solenoid valve แบบนี้เนี่ยเขาจะมีรูยึดด้านข้างนะครับ อพอได้ตำแหน่งใช่ไหมได้ตรงนี้แล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันสามารถทาบไปกับด้านข้างตรงนี้ได้ เสร็จแล้วก็เช่นกันครับคุณผู้ชมก็เอาปากกา marker จิ้มไว้แล้วก็เจาะรูตามนี้ นะรูด้านข้างสองรูเนี่ย แล้วก็คุณผู้ชมก็สามารถร้อยน็อตยึดเจ้า solenoid valve ตรงนี้ได้ แล้วก็สุดท้ายนะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าทางน้ำเข้ามันเล็งออกมาตรงรูนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็ กะเอาหน่อยนะครับบางทีมันเยื้องนิดเยื้องหน่อยมันพอทำได้นะ นี่ ทางน้ำเข้าก็จะได้เป็นรูออกมาตรงนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามายึดมันให้เข้าที่กันครับก่อนอื่นนะครับผมจะยึดเจ้าตัวปั๊มน้ำนี้ก่อนนะครับด้วยการใช้เป็นสกรูนะครับอันนี้ก็จะเป็นสกรูแบบหัวหมวกอย่างนี้นะ ยึดเข้าไป ที่จริงถ้าเป็นสกรูเกลียวปล่อยแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะไม่ใช้ marker ก็ยังได้เลย นะครับ เพราะว่ามันแหลมแล้วมันก็สามารถ เจาะลงไปในเนื้อของพลาสติกตัวนี้ได้ ยึดเข้าไป พอยึดมอเตอร์เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้น็อตแบบนี้นะครับ เป็นน็อตขนาดหนึ่งหุนเกลียวละเอียดนะครับ ความยาวของน็อตเนี่ยก็ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะ ผมจะนำมาใช้ยึดกับเจ้า solenoid valve ตัวนี้นะครับ วิธีการก็คือเมื่อเมื่อรูเราตรงแล้วนะ เราก็แค่ร้อย เจ้าน็อตตรงนี้นะครับ เข้าไป ร้อยผมร้อยจากด้านนอกนะครับ เสียบเข้าไปเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ก็ร้อยเข้าไปเช่นเดียวกัน อย่างนี้นะครับ แล้วก็ผมก็นำเจ้า น็อตตัวเมียนะครับ มาแปะไว้ อาจจะใช้ไขควงไขย้ำให้แน่นอีกหน่อยครับ ต่อมานะครับ ผมจะให้คุณผู้ชมเดินสายไฟนะครับ ที่จะต่อเข้ากับ timer ก่อนนะครับ ก่อนอื่นคุณผู้ชมเอา timer ขึ้นมานะครับ แล้วคุณผู้ชมก็หันมันมาดูด้านหลังมันนะ มันจะมีที่เขียนว่า in บวก in ลบ O ลบ O บวกนะครับ O ก็คือ out นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคุณผู้ชมเดินสายแบบนี้เลยนะ สายชุดแรกนะครับ เป็นสาย in นะครับ สีแดงบวกสีดำลบเหมือนเดิมนะครับ คุณผู้ชมต่อสายให้ถูกก่อนนะ ส่วนปลายสายนะครับ คุณผู้ชมจะย้ำสายอย่างที่ผมทำนี่ก็ได้นะครับ หรือว่าคุณผู้ชมจะมัดทองแดงให้แน่นๆ แล้วก็ค่อยไปสอดเข้ากับ เจ้าตัวเบรกเกอร์ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับว่าจะใช้แบบไหน แต่เออเนื่องจากว่าผมทำแบบ ไปจำหน่ายอะ่ะ ผมก็จะต้องทำให้มันดีหน่อยนะครับ ผมก็เลยจะย้ำสายแบบนี้ไว้นะ อันนี้คือสายไฟเข้าก่อนนะครับ ส่วนสายไฟบวกนะครับ คุณผู้ชมจะต้องทำเป็นสองชุดนะครับ แบบนี้ มันจะมี สายไฟทั้งหมดสองคู่นะครับ ก็คือคู่แรกเนี่ย อันนี้นะครับ คุณผู้ชมมาต่อเข้ากับที่เป็นหัวแจ็ค ดี ซี แบบนี้นะครับ แน่นอนนะครับว่าช่องบวกช่องลบต้องตรงกันนะครับ อันนี้เป็นแจ็ค ดี ซี ตัวผู้นะครับ ต่อไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะไปจิ้มเข้ากับเจ้าปั๊มนะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมต้องต่อเป็นลักษณะของข้อต่อแบบเสียบนะครับ แบบนี้ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปใช้ต่อเข้ากับตัว solenoid valve นะครับ ก็เลยต้องทำแบบนี้ไว้ อันนี้ก็จะเป็นสองชุดนะครับอ่ะต่อไว้ก่อนนะ อุปกรณ์ตัวต่อมานะครับ คุณผู้ชมก็จะเป็นเจ้าเบรกเกอร์นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นทั้งเบรกเกอร์แล้วก็เป็นสวิตช์ไปในตัวเดียวกันเลยนะครับ ผมก็จะเอามาใช้ในการที่จะปิดเปิดแหละครับ ปิดเปิดไฟที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะ เพื่อที่จะให้มันเข้ามาที่ปั๊ม หรือเข้ามาที่วงจรของเรานั่นแหละ โดยเจ้าเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ผมเลือกใช้เป็นขนาด สิบ แอมป์นะครับ เพราะว่าไฟที่มันเข้ามาที่ปั๊มเราเนี่ย กระแสที่เราใช้เราใช้แค่ สาม แอมป์เท่านั้นเอง ไอ้ตัวนี้มันทนกระแสได้ถึง สิบ แอมป์นี่มันเหลือๆอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ขนาดใหญ่อะไรนะครับ แบบนี้พอแล้วนะอ่าเอามาแล้ววางไว้ก่อนนะครับ ที่คุณผู้ชมต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่คือเป็นแจ็ค ดี ซี นะครับ เพื่อรับไฟที่จะมาจากแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองนะครับ ไฟที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาจะเข้ามาเป็นแบบเป็นแจ็คตัวเมียแบบนี้นะครับ อ่าจากแผงโซลาร์เซลล์มาแบบนี้ แล้วก็เลยจะมาต่อเข้ากับตัวผู้ที่เข้าตู้นะมันจะต่อแบบนี้ เนี่ยพอต่อแบบนี้ปุ๊บมันก็ กันน้ำอะไรได้พอสมควรนะครับมันอาจจะแบบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่ามันก็ดีกว่าแบบเราต่ออย่างอื่นอ่ะแล้วมันก็สะดวกด้วยในการที่เราจะถอดเข้าถอดออกนะผมก็เลยเลือกใช้แบบนี้ค่อนข้างดีละเจ้าแจ็คตัวผู้นะครับคุณผู้ชม ผมเลือกที่จะ สอดเข้ามาทางช่องนี้นะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าผมนะเจาะรูเอาไว้แล้วนะเวลาคุณผู้ชมเจาะรูก็ให้ขนาดมันใหญ่กว่าสายนิดๆนึงอ่ะ เวลาสอดก็จะได้ง่ายๆแต่ก็ไม่ใหญ่เกินไปจนที่ น้ำหรือว่าอะไรมันจะกระเด็นเข้านะครับ เนี่ยสอดเข้ามาไว้ก่อนอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมสายไฟเนี่ยดำแดงของเขาเนี่ยคุณผู้ชมก็มาต่อเข้ากับ ช่องรับไฟนะ ผมก็เลือกให้ฝั่งซ้ายเป็นบวกนะครับฝั่งขวาเป็นลบนะครับ โอเคต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ พอต่อไฟเข้าเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ต้องมาต่อไฟออกนะครับ ก็ต่อให้ถูกด้านนะครับเมื่อกี้เราเอาด้านบวกเข้าตรงนี้นะเพราะงั้นไฟออกก็ด้านบวกก็ต้องอยู่ตรงนี้เหมือนกัน เสร็จแล้วผมก็จะวางตำแหน่งตรงนั้นแหละ นี่ ผมเลือกวางตรงมุมนี้นะครับพอผมวางตรงมุมนี้เสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นว่า เราก็จะสามารถกำหนดจุดที่เราจะเจาะรู ยึดเบรกเกอร์ได้แล้วนะนี่ผมก็จะใช้สกรูเกลียวปล่อยแบบนี้นะครับเพื่อที่จะเอามายึดเบรกเกอร์ให้อยู่กับที่นะครับ นี่ผมก็ ไขไขเข้าไปเลยอย่างนี้นะครับขั้นตอนต่อมานะครับคุณผู้ชมก็จะใช้เจ้าชิ้นส่วนของหลังคาที่เราตัดไว้ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยนะครับเอามายึดติดไว้ในตู้นะครับ นี่อย่างนี้เนี่ยนะครับถ้าคุณผู้ชมดูมุมนี้ก็จะเห็นว่าผมจะยึดไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีรูให้เจาะไว้ด้านหลังนะครับ มีพื้นที่ให้เราเจาะรูได้ก็คือตรงนี้ กับตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะเจาะทั้งหมดสองรูนะ อ่าคือจริงๆแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า เราไม่จำเป็นต้องเจาะรูก็ได้ถ้าเราใช้สกรูเกลียวปล่อยแบบคมๆอ่ะมันจะสามารถยึดได้เลยเนี่ยผมก็จะใช้สกรูเกลียวปล่อยอย่างเงี้ย นะครับเล็กๆอันนี้จะเล็กหน่อย นะ ไขเจาะมันเข้าไปเลยนะครับ ตามรูที่ผมชี้ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะผมแนะนำให้ยึดเจ้าแผ่นนี้ก่อนนะครับไม่แนะนำให้ติด timer ก่อนนะเพราะไม่งั้นคุณผู้ชมจะไม่มีช่องนะครับ ไม่มีช่องที่จะทำให้เรา แหย่ไขควงลงไปได้นะถ้าเราไปปิดช่องมันไปแล้วเนี่ยเวลาเรา ใช้ไขควงมา ขันไอ้เกลียวปล่อยตัวเนี้ยมันจะขันลำบากครับ เพราะงั้นต้องยึดแผงไอ้นี้ให้เรียบร้อยก่อน เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นการติดตั้ง timer ตัวนี้นะครับเข้าไปกับตำแหน่งที่เราเจาะไว้รอมันนะครับแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ผม คิดว่าผมต่อผิดแหละคือไม่ได้ต่อผิดช่องอะไรหรอกแต่ว่าลำดับวิธีการผิดนะ ก็คือเราต้อง ไขตรงนี้ออกมาก่อน ทางขาไฟขาออกเนี่ยครับออกมาก่อนเพราะว่าเราต้องร้อยสายไฟมันไปซ่อนไว้ด้านหลังนะอย่างเงี้ย อ่ามันถึงจะเรียบร้อย นี่ เสร็จแล้วเราก็ ใส่มันเข้าไปเลยนะครับ อย่างนี้อ่ามันจะเข้าล็อกของมันอย่างนี้เลยนะ เสร็จแล้วเราค่อยมาต่อไฟใหม่ก็ได้ครับ เพราะว่าเราทำเป็นหัวเสียบไปแล้วเนี่ย เวลาต่อมันง่าย เสร็จแล้วนะคุณผู้ชมเอาแจ็คนะครับ นี่แจ็ค ที่มาจากปั๊มนะครับ กับแจ็คที่เราต่อไฟที่ออกจาก timer นะครับ ตรงนี้คุณผู้ชมก็ต่อกันไว้เลย เสร็จแล้วก็สายไฟอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่จะต่อเข้ากับ solenoid valve ตรงนี้ คุณผู้ชมก็เอามาเสียบไว้เลย อย่างนี้ อพอเราทำไว้แล้วปุ๊บมันก็จะง่ายอย่างนี้เลย นี่แค่นี้เอง อ่าเนี่ยในตู้เนี่ยคือเสร็จแล้วนะครับ ไม่มีอะไรละ กรณีนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมอยากจะเอาไปใช้เลย โดยที่ไม่ต้องการเอาไปยึดติดกับเสาอะไรเนี่ย คุณผู้ชมไปอย่างนี้ก็ได้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมต้องการติดให้มันเป็นรูปแบบเดียวกับที่ผมทำก็คือแบบมีเสามีอะไรอย่างที่รีวิวไปเนี่ย คุณผู้ชมก็ต้องมาเจาะรูนะครับ ที่ผมบอกว่ายึดประกับนั่นแหละผมให้คุณผู้ชมดูรูตรงนี้ ผมก็จะเจาะรูข้างล่างนี้นะครับ คุณผู้ชมจะต้องเว้นระยะไว้พอสมควรนะ ระยะความสูงเนี่ยของอย่างเนี้ยตัวปั๊มเนี่ยผมก็เว้นความสูงไว้ นี่ แล้วก็ ส่วนด้านบนก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็จะเว้นความสูงให้ต่ำลงมานะครับ เพื่อที่จะมีรูให้เราเจาะได้นะครับ วิธีการเจาะนะครับ คุณผู้ชมก็เอาประกับรัดท่อน้ำนะครับ อันนี้เป็นประกับขนาดนิ้วครึ่งนะครับ คุณผู้ชมก็เอามาทาบตำแหน่งไว้หน่อยอย่างนี้ นะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็ mark ไว้ แล้วก็เจาะนะครับ ก็เจาะรูก็ให้มันไม่ต้อง เอ่อฟิตมากนะครับ ให้มันหลวมๆใส่ง่ายๆจะดีกว่านะครับ สุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ผมก็เอามาติดกับแจ็คนะครับ อันนี้ก็แจ็ค ดี ซี อย่างที่ผมบอกนะฮะอันนี้ก็คือแจ็ค ดี ซี ตัวเมียที่เราจะต่อเข้ากับตู้นะ อันนี้ก็ต่อคุณผู้ชมก็ต่อให้เรียบร้อยนะ ใส่ท่อหดกันน้องกันน้ำอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่วนของแผงเนี่ยผมก็ยึดจับด้วยเหล็กฉากนะครับ ถ้าเกิดว่ารูตรงนี้ตรงนี้มันไม่พอดีคุณผู้ชมก็อาจจะเจาะรูที่แผงมันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ดูว่าช่วงมันพอดีไหม ส่วนตัวที่ผมจะเอาไปใช้ในการยึดกับเสานะครับ ผมก็จะใช้เป็นอันเนี้ย เนี่ยมันเป็นคอที่ใช้สำหรับ ยึดกับจานดาวเทียมนะครับ ชิ้นส่วนตรงนี้ ชิ้นส่วนเนี้ยผมมองหาในร้านออนไลน์แล้วเนี่ยมันผมหาไม่เจอนะครับ อันนี้ผมก็เลยซื้อจาก ร้านแถวบ้านนะครับ ก็คุณผู้ชมก็ลองไปถามหาดูนะในร้านที่เขารับติดตั้งจานดาวเทียมอะว่า เออคอแบบนี้มีขายไหมนะครับ สำหรับขั้นตอนในการประกอบตู้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะฮะแต่ว่าขั้นตอนในการติดตั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ ต่อกรองนะครับ ต่ออะแดปเตอร์เข้าก๊อกน้ำอย่างนี้นะ หรือว่าต่อหัวพ่นหมอกนะครับไอหัวพ่นหมอกเนี่ยผมแนะนำไว้แล้วนะครับว่าปั๊มขนาดนี้ ผมเชื่อว่าใช้กับหัวพ่นหมอกขนาด ศูนย์จุดสอง เนี่ยเบอร์สองนั่นแหละ ผมคิดว่ามันเพียงพอแล้วนะครับ ใช้เบอร์ใหญ่มันก็จะต่อได้น้อยหัวนะ แต่ว่าถ้าต่อ ศูนย์จุดสอง เนี่ยเออมัน สี่สิบ หัวมันต่อได้นะครับ หรือว่าการใช้สาย พี อี แบบนี้นะครับ มันจะต้องต่ออย่างไรนะครับ ผมแนะนำให้คุณผู้ชมไปดูในคลิปที่ผมทำการรีวิวไว้แล้วจะดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอามารวมกันเนี่ยคลิปนี้มันก็คงจะยาวมากเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเอาบางส่วนของคลิปนั้นน่ะมาลงไว้ในท้ายคลิปนี้แล้วกันเนาะว่าเออการใช้งานมันใช้งานแบบไหนอย่างไรนะครับ แล้วหากคุณผู้ชมสนใจที่จะนำไปทำเองก็ทำนะครับ จ้องชาวไร่เราเนี่ย สนับสนุนอยู่แล้วนะครับ ที่จะให้คุณผู้ชมลองทำเองได้นะครับ มันอาจจะช่วยในการต่อยอดในการที่คุณผู้ชมจะวางระบบน้ำการเกษตรต่อไปได้ในอนาคตเพิ่มเติมนะครับ แม้ว่าการจะค่อยๆซื้อของมาอย่างละชิ้นละชิ้นเนี่ยมาทำเองอย่างที่ผมทำเนี่ยมันจะเสียค่าใช้จ่ายมากกว่าการที่จะซื้อยกชุดจากผมไปก็ตามนะ แต่ถ้าอยากเรียนรู้นะครับ ผมก็แนะนำให้ทำเองนะครับ แต่ถ้าคิดว่าต้องการซื้อไปใช้แค่เล็กน้อยนะครับทำบางจุดไม่ได้มีโครงการจะทำอะไรใหญ่โตนะครับ ซื้อจากผมไปเนี่ยมันคุ้มกว่านะครับ แล้วผมประกอบอะไรให้เสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูคลิปและการใช้งานกันละกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะ แล้วก็มาพบกับจ้องชาวไร่ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ ผมเปิดให้ดูนะ วิธีเปิดก็ไม่ต้องมีอะไรมากครับ ดันคัทเอาท์ขึ้น มันก็จะทำงาน ส่วนวิธีการตั้งค่าของเจ้าตัวรีเลย์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้คุณผู้ชมดูนะอ่าอันเนี้ยผมตั้งเป็นหน่วยนาทีนะครับ การทำงานของมันก็คือ มันจะติดเวลาคุณสับสวิตช์ปุ๊บเนี่ย มันจะติด สิบห้า นาที นะครับ เวลามันจะลดไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะดับ สิบห้า นาทีเช่นเดียวกัน พอดับครบ สิบห้า นาทีปุ๊บ มันก็จะกลับมาติดใหม่ การทำงานมันจะวนลูปไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ โดยที่หน่วยของเวลาเนี่ยเป็นนาทีนะ ถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะปรับเปลี่ยนนะครับทำได้อย่างนี้นะ คุณผู้ชมกดที่ตัว S เนี่ยสองครั้งนะครับ ติดๆกันเลยนะ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะเครื่องจะให้เราทำการตั้งนะครับ สีเขียวคือทำงาน คุณผู้ชมจะให้ทำงานเท่าไหร่ล่ะอ่ะเดี๋ยวเนื่องจากนี่เป็นการสาธิตนะ ผมจะให้ทำงานหนึ่งนาทีแล้วกัน อืม แล้วก็กดอีกทีนึง เขาจะให้ตั้งค่าเวลาดับนะครับอ่าเราก็ตั้งให้เป็นหนึ่งนาทีเช่นเดียวกัน อ่ะ แค่นี้นะครับ นี่คือการตั้งเวลาก็มีแค่นี้แหละ ผมให้คุณผู้ชมทำแค่นี้พอนะ ระหว่างรอนะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่องของละอองฝอยของมันก่อน นี่ ละอองนะครับ นี่คือเราตั้งเป็นละอองแบบเบอร์ ศูนย์จุดสอง นะครับ ซึ่งมันจะเหมาะมากเลยสำหรับการทำงานให้มันแบบช่วยลดอุณหภูมิภายในโรงเรือน หรือว่าชานบ้านอะไรก็ตามแต่นะที่คุณผู้ชมต้องการใช้นะ ถ้าเกิดเป็นหัว ศูนย์จุดสี่ เนี่ย มันจะเม็ดมันจะหนานะครับ เวลาเรา เข้าไปอยู่ในบริเวณเนี่ยมันก็คือเราจะเปียกนั่นแหละ แต่ถ้าตรงเนี้ยเวลามาโดนเราเนี่ยมัน มันแทบจะแห้งไปทันทีเลย เวลาโดนผิวโดนอะไรเนี่ยมันไม่มีเปียกนะ ก็คือจะเหมาะมากกับการใช้ลดความร้อนนะ อ่าเดี๋ยวเวลาสิ อ่าเนื่องจากว่าเป็นหน่วยนาทีนะครับ มันก็เลยจะไม่ อ่ามันจะไม่ลดแบบตึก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 อ่ะอ่าแต่พอครบปุ๊บ เขาก็จะหยุดนะครับ แล้วก็จะหยุดหนึ่งนาทีเช่นเดียวกัน